นั่งโอ้ล่มก็จนบ่เป็นนั่งล่มเลยเนาะ
แม่น
ก็เลยมา
เพราะว่าอีกอย่างมันก็เป็นเทศกาลก็คืออานางานบุญเนาะ
หาเอ้ยขึ้นอยู่หนาอันเลยเนาะ
แม่นงานบุญก็เลยงานบุญงานปีใหม่
โดย เป็นอะไรแต่ละมื้อก็ขายดีแบบนี้ซุมื้อวะ
ซุมื้อค่ำมาค่ำ
เจ้านั่งลงนี่ก็ได้เนาะเอ้ยเนาะแต่ตอนค่ำบ่คือจังได
ก็ ต้นค่ำมาคนลูกค้าสิหลายหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
คันที่คำไปที่ลูกค้ากำลังมาหมดเลย
คัน แม่น
โดย
โอ้
อันถ่านนมๆอยากมาขายน้ำซอยก็ได้เนาะนี่เนาะห้าน
คัน
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนค่ำๆมื้อนี้เนาะมื้อนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาหาสาวคนหนึงเนาะบ่ฮู้ว่าแม่ฮ้างหรือแม่หม้ายหรอกพ่อแม่พี่น้องเลยก็สิมาเปิดใจขึ้นเนาะมี FC แนะนำมาพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ว่าเพิ่นอยากหาเนื้อคู่ซั่นบัดเนาะ ก็สิจัดให้ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเลย โดย กสิมืดมืดในน้อยนึงเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามีเวียกมานี่ก็เลยมาค่ำเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณปีใหม่นี่ก็ขอให้ FC สวัสดิ์อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะสงกรานต์การเด่นน้ำอย่างระมัดระวังเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ระมัดระวังเบิดสุขุสุคนแหละที่ฮักแพงเนาะสวัสดิ์กะ สิระมัดระวังคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ไปเบิ่งไปส้มก่อนจะไปเบิ่งไปส้มก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยว่ากด Subscribe ให้สาวาสในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะให้กำลังใจสาวาสนาจะได้ถ่ายทำถ่ายคลิปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มนำกันอีกต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยป้าไปทักทายสบายดีขึ้นเลยว่าชื่อเสียงเรียงนามแนวใดเนาะก็มาฮอดเพื่อนขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดยไปกันเลยสบายดีเด้
สบาย
อเนาะ
โดยเนาะตั้งเฮาก็ได้มาครั้งแรกครั้งไทยวิทยาสวัสดิ์เนาะ
<laughs> โดย ยังบ่เคยมาจากเถื่อเนาะ
แม่นก็เลยจะคู่ชื่อเสียงเรื่องนามของเอื้อยเพิ่นเนาะชื่อว่าจังใดเนาะเอื้อย
โดย
ชื่ออัน <laughs> น้องแมว
โอ้ชื่อเอ้ยแมว
แม่น
โดย
โดยอายุจักปีเอื้อย
อายุ35 ปี
35 ปี
ขึ้นกับอายุ 35 เนาะ
โอ
โดย้
เอื้อยมีลูกจักคนเอื้อย
มีลูกสองคน
มีลูกสองคน
แม่นแล้ว
โอ
ลูกหญิงหรือ้ลูกชายลูก
ผู้หญิงกับผู้ชาย
คู่เลยเนาะ
โอ้ แม่น
เพิ่นก็ได้ลูกคู่พอดีเนาะ
แม่นทางเฮาก็เลยมาเยี่ยมยามทางเอื้อยเพิ่นเนาะสวัสดีเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้ว
โดยโดย โดย
แต่ก็คือทางเอื้อยนี่ก็ อยากขออนุญาตถามเอื้อยเนาะ
โดย
ตอนนี้เอื้อยมีครอบครัวบ่ตอนนี้
ผัวเอื้อยอะเสีย5 ปีแล้ว
ป้า
อ๋อผัวเอื้อยน่ะเสีย 5 ปีแล้ว
เพิ่นก็เสียก็แต่ 5ปีตั้งแต่อายุเอื้อยขึ้นน่ะ30
โดย
ปีเนาะ
แม่
อื
เพิ่นเสียมาเนาะ
ม
เจ้าก็ยังบ่เคยมีไผเลยบ่
บ่ยังบ่ได้ลมไผเลยเดะ
โอ
เพิ่งมาเปิดใจนี่บ่นี่นะ
้
แม่นแล้ว
ว่าง่ายๆก็คือเฮือนชาติของเอื้อยละว่าเนี่ยเอื้อย
แม่นแล้วเอื้อย
สร้างกันแตะกอนบ่
สร้างนำกันแล้วก็เพิ่นก็เสีย
โอ้ เอื้อยเพิ่นก็เลยหลังจากที่ผัวเสียไปแล้วก็เลยบ่มีเวลาโอ้ลมก็คือแบบว่าสาเหตุเพิ่นก็คือค้าขายในเฮือนเนาะเอื้อยเนาะ
เพิ่นเป็นเพิ่นขายเครื่องเนาะ
แม่นขายเครื่อง
อืม ขายเครื่องนี่มีประเภทหยังไงเอ่ยขายเครื่องแบบเครื่องย่อยนี่โอ้
ขายเครื่องย่อยแม่นขายเครื่องย่อย
อันเดเพราะว่าอีกอย่างเนาะเอ้ยเนาะคันเฮาบ่เฮ็ดค้าขายแบบนี้เฮาก็จักสิเอาหยังเงินคำมาเลี้ยงลูก
แม่น
มาเลี้ยงลูกเนาะ
เต้าเนาะ
แม่นแล้ว
ก็ดีแต่มีร้านค้าที่ว่า
พอได้ขายเลี้ยงลูกขึ้นเนาะ
แม่นที่ว่าหานำกันกับสองผัวเมียตะกี้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแล้ว
หลังจากเพิ่นเสียไปเฮาก็เลยอยู่กับลูกสามคน
ลูกกับลูกสามคน
ดู
อืม
แล้วบัดนี้ลูกก็ใหญ่เติบแล้วบ่
ผู้ กกหา9 ปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อโดย
ผู้น้อยน่ะ6 ปี
อันเดโอ
กำลังพอดีใหญ่ส้บายพอดีไปโรงเรียนเนาะสำหรับเนาะ
แม่นแล้ว
โดยหลังจากว่าง่ายๆทั้งลูกเพิ่นนี่ได้ประมาณปีหนึ่งแหละเสียหั้นนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ ก็เลยเอื้อยก็เลยเลี้ยงลูกคนเดียวมาจนได้ 5ปี
แม่นหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียวแม่น
เพิ่นก็เก่งเนาะถือว่าสุดยอดเนาะใจเพิ่นก็เนาะ
โอ้ แม่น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 
เพิ่นก็สู้
อืม
สู่คนเดียวมา
ถ้ามีเสาหลักเอ้ยเพิ่นยังสิมีกว่านี้เนาะเฮือน
แม่น
แม่น
เพิ่นก็ถือว่าก็ธรรมดาเนาะนี่เนาะ
แล้ว
แม่นพออยู่ว่าซั่นซะมี
แม่น
แม่น
เฮือนกำลังมากใหญ่ขาดแต่เสาหลัก
ขาดแต่เสาหลักเด้อขาดแต่อัน หนุ่มๆที่มาซอยคิดซอยสร้างนำกันเท่านั้นเนาะ
โดย
เพิ่นก็แบบอายุเอ้ยเพิ่นก็ยังถือว่าบ่หลายกำลังแบบ30วัยกลางคนนะว่าง่ายซะเนาะ 35วันนี้
แม่น คันสมมุติว่าคือทางเอื้อยนี่นะ มีหนุ่มๆทางเพิ่นฮักมักทางเอื้อยก็สิโอ้ลมกับเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
ก็สิลงอยู่อยากได้มีคนมาพาสร้างภาษานำกันนี่แหละ
โอ้เว้าง่ายๆก็หลังจากว่าใจเฮานี่ว่างแต่หลายปีแล้วเนาะ
โดยพอ
แม่นบางทีเรา
หลายปีแล้วเนาะ
4-5 ปี
สู้สู้คนเดียวมาก็เมื่อยเลยเด้แต่
โอ
โอ้โดยเพราะว่าเพิ่นก็ทำใจได้แล้วเนาะ
้ แบบแบบคือแต่ละวิขออนุญาตถามเนาะชีวิตประจำวันเอื้อยแต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังแหน่เอื้อยตื่นเช้ามานี่
ตื่นเช้ามาก็ต้อง <laughs> นึ่งข้าวเฮ็ดกินให้ลูกไปโรงเรียน
อื
แม่น
นึ่งข้าวแล้วก็หลังจากมาแต่นึ่งข้าวแล้วก็ มาเปิดร้านบัดนี้
เปิดร้านขายเครื่อง
อ๋อ ขายเครื่องหมุนอยู่แหล้วเนาะ
แม่นหมุนอยู่หั้นแหละเบิดทุกมื้อ
โอ้แล้วก็บ่ได้สมมุติว่าเครื่องเอื้อยหมดนี่ไผสิไปเอาให้ดอกเอื้อย
ไปเอาเองปิดร้านแล้วไปเอาเองค่ะ
ไปเอาเอง โอ
อืม้
ก็เลยนี่แหละก็คือสาเหตุที่เอื้อยเพิ่นมาเปิดใจหาคนโอ้คนลมหาคนภาษาภาษาก็คือสาเหตุแบบว่า เครื่องหมดแล้วบ่มีคนไปซื้อให้
มันต้องปีนห้านเนาะ
แม่น
แม่ต้องปิดห้างหรือว่า
แม่น
เลย
ถ้าสมมุติว่าลูกเอื้อยได้สาไปโรงเรียนเอื้อยต้องไปเอาแม่นบ่
ยาก แม่น
หาเด้
อ่านเพิ่นก็ปิดปิดเปิดเปิด
ต้องได้ปิดอีกไปเอาหาลูก
ปิดอีก
ปิดปิดเปิดเปิดอยู่เนาะ
กะ
<laughs> คนเดียวโตคนเดียวไปจักปิดห้านไปเอาลูกแน่ซองมาปิดห้านไปจักอันน่ะสิเพชรอยู่ได้กินแบบไปเอาเครื่องก็ต้องได้ปิดห้านตลอดแบบนี้นะ
เพิ่นก็บุญอยู่เนาะบุญวายอยู่เนาะ
วุ่นอยู่ว่าแม่น
แต่
อืม
ลูกค้า
สถานที่เฮือนเอื้อยเพิ่นนี่ถือว่าคักเนาะใกล้แบบน้ำนองพายกว้างเนาะ
แม่นโอเค
แม่น
แม่น เนาะโอเคเพราะว่าอีกอย่างก็ทางเพื่อนเอื้อยเพิ่นก็ สถานที่ก็ คักเนาะ
คักเนาะ
ติดติดเลยติดทางคักแน่อืม
ถ้าหนุ่มๆมาเล่นก็คือว่าบรรยากาศดีดีเนาะ
ตอนที่ว่าเอื้อยเคยขายบ่เอื้อยแถวนี้นะ เอื้อย
เคย
ขายแบบขายตำขายหยังบ่
ขายตำเคยขายตำ แม่น
เอื้อยเพิ่นก็เลยถ้าสมมุติว่าเนาะขออนุญาตถามเอื้อยสมมุติว่าคัน เพิ่นนี่เนาะ อายุของผู้บ่าวที่เอื้อยรับได้นี่
อายุจากเท่าไหร่ลงมา
แม่นจากเท่าใดก็ถ้าว่าเอื้อยคิดว่าสิรับได้
คิดว่าสิดมนี่นะ
คิดว่านะในใจเอื้อย หรือว่า50ลงมาหรือว่าจั่งใด
50ลงมาก็โอเคอยู่เพราะว่า
ฮะ เพราะว่าเราต้องการค้าขายเราอยากมีเอาคนแบบว่ามาช่วยแรงเราเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
หรือว่ามักอันอายุว่าวน้อยบ่คือจังใดเนาะ
<laughs>
บ่เกี่ยวแบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้
บ่ได้ติได้
เออ
เนาะขอว่าจริงใจเนาะ
แม่นขอเพียงแต่จริงใจเข้ามา
แม่น
โดย
บางเทื่อเพิ่นอายุน้อยแต่ว่าเพิ่นความคิดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ก็มีเอื้อยเนาะ
ก็เป็นผู้ใหญ่ก็มีเนาะ
แม่นแม่นแล้ว
บางเทื่อเพิ่นหันแรงบางเทื่อเพิ่นรักลูกรักเต้าเราหรือว่า
แม่น
มันรัก
ก็เลือกบ่ได้เนาะแบบนี้เนาะบางทีก็เนื้อคู่เฮาน้อยกว่าปีสองปีก็เป็นผู้ใหญ่ก็เอารับได้คือเก่าเนาะ
แม่น
แม่นแล้ว
แม่นแม่นอืม
แล้วก็จังเทื่อเป็นนมพังไทยพังหยังแบบนี้เนี่ยสามารถโอ้มาลมน้ำนี่ก็สิแบบใด สิรับได้หรือว่ายินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่ถ้าเพิ่นมา
ยินดี
<laughs> ถ้าเพิ่นแบบโอ้อยากมาหลิ้นมาโอ้มาลมอยากเห็นทางเอื้อยเด้แบบนี้เนาะอยู่เฮือนเพชรยังอยู่แบบว่าอยากมาเห็น ชีวิตประจำวันของเฮานั่นเอื้อยแบบว่าทางเอื้อยเพิ่นอยากมาเยี่ยมบ่แม่นว่า
โดย เยี่ยมยามเนาะ
แม่นเพิ่นก็บ่ว่าสิมาเอาโลดแบบเพิ่นอยากมาเห็นมาหลิ้นมาเที่ยวว่าอยาก
ต้องเห็นกันก่อนมาล่มมาสื่อสารดูใจกันก่อนเนาะ
แม่น
โดย
จังว่าตัดสินใจต้องเห็นชีวิตครอบครัวเป็นมาแบบ ความจริงขนาดเนาะบางทีขนาด
แล้วเอื้อยเอื้อยคิดว่าให้เพิ่นมาได้บ่เอ้า
โดย ได้
มาได้บ่
ได้
ก็ได้
เออ
เพราะคนเฮาก็ต้องอยากเห็นกันเนาะก่อน
เนาะ โดย
แม่น
สิ
มาเป็นผัวเมียกัน
คบมาแม่นแล้ว
โดย
ต้องเบิ่งกันก่อนเนาะ
แม่น
แม่นสิว่าเห็นปึ๊บปั๊บแล้วก็มาเอาโลดก็บ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
บางทีถ้า FC พวกเฮานี่สิมาเนาะบางทีเพิ่นก็บ่ได้มาหาเอื้อยโดยตรงโลดบางทีเพิ่น
แม่นแล้ว
แม่น
ก็มาหาพวกยูทูบเบอร์ก่อนแล้วก็ให้พามาอีกเทื่อนึงหั้นนะเนาะมันจังแบบว่าหลายคนจังได้
แม่น
เชื่อใจกันเนาะถ้ามาโลดแบบนี้ก็บางทีเอื้อยเพิ่นก็ย้านเนาะ
<laughs> แบบคืออันทั้งเอื้อยนี่อยู่เฮือน จักคนแบบคือพ่อแม่เอื้อยได้ซะเอื้อย
อันแม่ก็ เราอันนั้นเราไปนอนอยู่แต่นาพุ่นแหละ
อืมเพิ่นอยู่แต่นา
แม่น
แม่ก็เป็นคนบ้านนี่ด้วย
แม่นคนบ้านนี้
อ๋อแบบเพิ่นก็ไปอยู่แต่นาบัดนี้ทั้งพ่อได้ซะเอื้อย
แสดงว่า
พ่อเสียหลายปีแล้ว
โอ้พ่อก็เสีย
อ๋อ แม่เพิ่นก็บ่ได้มีอันเสาหลักคือกันเนาะหรือว่าอยู่กับน้องบ่อยู่กับไผ
แม่น แม่นต่างคน แม่ เราก็อยู่ผู้เดียวเราได้
อ๋อ
อ๋อทางแม่หั้นใด
แม่ก็อยู่คนเดียวเนาะ
แม่น
เจ้าก็อยู่กับลูก
แม่นข้อยก็อยู่กับลูก
ใครแต่มีลูกเว้าจาเนาะ
แต่ว่าหากแม่ที่เพิ่นก็อายุหลายแล้วบ่
แม่น ก็เพิ่นก็ประมาณ60แล้วแหละ
โอ้ก็ถือว่าอายุเพิ่นก็หลาย
แต่เพิ่นก็อยู่ให้อยู่หน้าไปปลูกผักปลูกหญ้าไปได้เนาะ
แม่น
ทางเอื้อยน่ะมีอ้ายเอื้อยน้องจักคนซะเอื้อย
อายุน้องทั้งหมด6คน
โอ้แต่ว่าต่างคน
แต่ว่าต่างคนต่างคนอยู่
สร้างครอบครัวแล้วบ่โอ
แม่นสร้างครอบครัว ต่างคนต่างนั่นไปเลย
โดย้
อันนี้ก็คือทางเอื้อยนี่เป็นดินมูลบ่หรือว่าจั่งใดเนี่ยฮะ
ดินดินซื้อเอา
ซื้อเอา โอ้ซื้อเอา
เพิ่นสร้างกับสามีเก่าเพิ่นเนาะ
โอ้แต่ว่าคือเป็นเฮือนแม่คือเป็นเฮือนของแม่ได้อค่ะอยู่ไสซะ
หลังตัวนี้หลังตัว
โอ้ ก็ใครแต่อยู่ใกล้กันเนาะ
ใกล้กันกับแม่เนาะ กับแม่ไปอยู่
อืมอืมอืมนั่น
บางที่
ขอดู
พันดีโดนะอันหนึ่ง3,000
ก็สิยุ่ง ก็สีนั่นในน้อยนึงเนาะเพราะว่าเอ้ยเพิ่นก็เป็นค้าขายเครื่องบางที่ก็คนมาถามซื้อแน่บ่ว่างแน่เนาะ
อาจสิบ่ว่างแน่แม่น
ยุ่งยาก
บางทีก็ยุ่งยากแน่เนาะ
แม่น
ตอนนี้เฮาก็ขอเวลาเอ้ยขึ้นสักหน้อยเนาะเพราะว่าโอ้ลมกันเด้เพื่อสิได้หาเนื้อคู่ให้ขึ้นเนาะ
แม่น แม่น
บางทีมีแต่ยุ่งยากบ่มีเวลาแบบนี้แหละจังบ่ได้เนื้อคู่เพราะว่าเพิ่
ยุ่งยาก จังแม่นบ่ได้ไปใส่
แม่น
นบ่ว่าง
น้ำหมู่แม่น
ค่ำมืดมาแล้วก็เฮ็ดกินแล้วก็เป็นห้าน
เฮ็ดกินอยู่เนาะ
ปิดหาดนอนแม่น
ข้าวนอน <laughs> แบบนี้แหละตื่นเช้ามา
ชีวิตประจำวันก็แบบนี้เนาะแต่ละมื้อ
ตื่นเช้ามานึ่งข้าวให้อยู่กิน ไปส่งลูกมาเปิดห้าง
โดย แบบปู่ย่าเจ้ากับคนบ้านนี่ว่าปู่ย่าของลูกเจ้านี่
ไปเอาเครื่อง
บ่เลย
เพิ่นคุณจะเอ่ย
คน
คนอาสพร
โอ้หันใดเพิ่นก็ไกลกันแน่ถ้าว่าอยู่ใกล้
เพิ่นไกลเนาะ
แม่น
นี่อาจจะช่วยเหลือกันได้เนาะบาง
แม่นแล้ว
พอได้ให้
เทื่อเพิ่นมารับหลานไปโรงเรียนกันได้เนาะ
แมนอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นก็อยู่ไกลคนละแข่งคนละเมืองเนาะ
อืม
คนละเมือง
แม่นคนละเมืองแข่งเดียวกัน
แข่งเดียวกันเนาะแต่ว่าหาคนละเมืองคือว่า
แม่น แม่น
ก็เลยบ่ได้มาหากัน
อืม ก็คือทางเอื้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เอ่ย
เฮ็ดได้
เฮ็ดนา
เฮ็ดนา
เฮ็ดกับแม่บ่
เฮ็ดกับแม่
โอ้ไผเป็นคนไทยคนไทยให้เฉย
กับน้องชาย
โอ้มีน้องชาย
มีน้องชายเห็นมาเฮ็ดเวลายามนานเดี๋ยวน้องชายไถให้ไปนี่
แม่น น้องชายมา
อ๋อ
โอ้ก็ดี
ไถให้ตอนนี้เพิ่นไปเรียน
ตอนนี้เพิ่นไปใช้เดี๋ยวนี้
อืม
อ๋อเพิ่นยังเรียนอยู่เนาะ
เรียนแล้วพอดีพักโรงเรียนพอดียามนาเพิ่นก็มาเฮ็ดนา
โดย
อืมโอ้ก็ดีก็ดีเนาะเฮากับ
พอได้น้องมาไถให้เนาะ
แม่นถือว่าข้าวนี่ได้กินหลายเติบบ่แต่ละปีนี่
ร้อยปลาย้ปีเมื่อกี้นี้ได้200
โอ โอ
ถือว่าได้หลายพอสมควรเนาะ
้ แม่นข้าวเพิ่นนี่
แม่น
โดย
ขนาดเราก็ยังดีแบบว่าข้าวนี่พออยู่พอกิน
แม่น
เอื้อยเพิ่นก็ถือว่า
พอจะซื้อขาดแต่อันแนวกินหั้นนะซื้อแต่แนวกิน
เอื้อยเพิ่นก็ถือว่าอันบ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากปานใดดอกเนาะก็พออยู่พอกินแต่ว่าเพิ่นเปิดใจนี่ก็คือว่าเปิดใจอยากได้เนื้อคู่เนาะ
แม่น แม่นที่ว่าภาษาภาษา
อยากได้คนหักคนคุยให้แหละพอแบบบ่เหงาเนาะ
<laughs> กลางคืนก็พอได้ปากอ้อมแอมอ้อมแอมหน่อยๆเนาะ
ก็ โดยขาดอย่างเดียวบาทนี้
แม่น
<laughs> เขาก็มีกินเนาะ
<laughs> เออแม่นขาดก็มีข้าวก็มีกินว่าซั่นซะขาดแต่คนโอ้คนลมคนคุยนั่นแหละ
โดย โดย อาชีพการงานขึ้นก็ถือว่าก็มีอยู่พอได้อยู่เฮือนก็สร้างค้าขายแบบนี้พอได้กินกับลูกเนาะ
แม่นโอ้เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งเนาะว่าร้านค้าเรือนชาติของเพิ่นเป็นจังไดเนาะ
โดยจากที่นั่งร่มแล้วก็มันก็ค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ย้ายมา
ของเพิ่นเองเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ว่างทางเอื้อยเพิ่นก็เพราะว่า
ลูกค้าหลายเนาะ
ลูกค้าเข้าไปทางร้านเพิ่นแน่
ห้านขึ้นนี่ก็ถือว่าลูกค้านี่มาตลอดสายเนาะสินั่งโอ้ร่มก็จนบ่เป็นนั่งร่มเลยเนาะ
แม่น แม่น
ก็เลยมา
เพราะว่าอีกอย่างมันก็เป็นเทศกาลก็คืออานางานบุญเนาะ
หาเอ้ยขึ้นอยู่หนาอันเลยเนาะ
แม่นงานบุญก็เลยงานบุญงานปีใหม่
โดย เป็นอะไรแต่ละมื้อก็ขายดีแบบนี้ซุมื้อวะ
ซุมื้อคำมาคำมา
เจ้านั่งลงนี่ก็ได้เนาะเอ้ยเนาะ
ได้ขายอยู่คำมา
อ๋อได้ขายแต่ตอนค่ำบ่คือจังได
ก็ต้นคำมาคนลูกค้าสิหลายหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
คันที่คำไปสิลูกค้ากำลังมาหมดเลย
คัน แม่น
โดย
โอ้
อันถ้าหนุ่มๆอยากมาขายน้ำซอยก็ได้เนาะนี่เนาะห้านขึ้นก็ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่เนาะ
คัน หาคนมาขายเครื่องซอยอยู่นี่
แม่ แม่นความอยู่เนาะ
สถานที่ก็ถือว่าโอเคเนาะนี่เนาะบรรยากาศก็มีห่มไม้ห่มไหลแบบร่มรื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่ มีบอกมีเบี้ยได้ปีใหม่อยากมากิน
นี่ก็ทั้งนั้นก็มีน้ำเนาะ
แม่น
สงกรานต์นี่ลงเลยเด่นเลยนี่เนาะโตนเลยท่วมเลยมากะ
ถ้าว่าทางกันน่ะหนุ่มไทยหรือว่าจะมากินเบียร์ลาวก็ได้เด้อเนาะโหทั้งเอื้อยทั้งหลังเอื้อยเพิ่น
เลย นี่เนาะเบียร์ลาวเนาะนี่เนาะ
ถ้าเป็นล่างหนึ่งเท่าใดเอื้อย
เบียร์กาเสือ
ลังหนึ่ง210,000
210,000
แม่น
เบียร์นี่บ่เบียร์
210,000นี่
แม่น
โอ
ขวดนี่บ่
้
เบียร์ปองเลยค่ะ
เบียร์ปองค่ะ
ขายได้ไรขายเป็นปอง
ขายเป็นปองปองหนึ่ง14,000ละเบียร์
อ๋อ
โอ
ปอง
เจ้าก็ขายถึก
้ถ้าเป็นปอง 14,000
ปองสั่นบ่
แม่น
อ๋อปองสั่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โอ้เราขายถูกเฉพาะเราขายถูกได้เนาะ
โดย
มาเลยผู้ทางลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อเครื่องเลย
ปอง 14
ซื้อจังได๋
ลูกค้าก็มาตลอดเนาะลูกค้ากันนี่เนาะ
เนาะ <laughs> แม่นถือว่าลูกค้า
ลูกค้าลายแถวนี้
เอื้อยเพิ่นก็หลายว่าซั่นซะเนาะ <laughs> มาซื้ออันน่ะเครื่องของทางห้างเพิ่น
ถ้าหนุ่มๆสิมาเด่นมาล่มกับแบบนี้เด่นเนาะอันเอ้ยเนาะเกิดว่าขึ้นขายเครื่องแน่กะบางทีกะคุยโอ้ล่มกะบ่ได้เต็มที่เนาะ
แม่นแม่น อันนี้ก็ลูกสาวของเอื้อยบ่เนี่ย
แม่นลูกสาว
เออ
ลูกสาวก็สวยงามเนาะลูกเนาะสบาย
ลูกสาวใหญ่
เอื้อยเพิ่นขายเครื่องสบาย
ดีลูกละ
สบายดีลูกนกลูกสบายดี
ดีเนาะ แล้วถ้าไปใช้เอื้อยเพิ่นีขายเครื่องก่อนเนาะสวัสดีเนาะ
สบายด โดยเพราะว่า
ลูกค้ามาเลย
ลูกค้าขึ้นก็มาตลอดเนาะสีวมก็เอื้อยกันหลายก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องไอ้ขอโทษขออภัยอีกอย่างนึงก็ค่ำมื้อนี้เนาะ
แม่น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  แม่นถ้าก็จะได้ขอตัวเมื่อเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ทางเฮากันยุ่งยากแน่กับทางเอื้อยขึ้นกันยุ่งยากแน่ตอนเว้นก็เลยมาหากันตอนค่ำเอาเนาะโอกาสหน้าจังสิมาแต่เว้นด้วยว่ามีโอกาสจังมาใหม่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
ให้เอื้อยขึ้นขายเครื่องซะเนาะบัดนี้
มีนายโอลมกันใหม่
โดยโดยสบายดีเนาะสบายดี
เนาะให้ เจอความหักไว้เนาะโดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยให้เอื้อยขึ้นขายเครื่องก่อนเนาะเพราะว่า
เอาไหมเอา เอ้ยเดี๋ยว
ลืมไม่เลย
ก็ จะเราจะได้ยินเสียงก็ยองเลยเรียกคนเดียว
ให้เอื้อยขึ้นขายเครื่องก่อนเนาะเพราะว่า รบกวนเวลาเอื้อยขึ้นขายเครื่องนี่กับ หลายพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าลูกค้าก็ลังมาได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ เพราะว่ามาค่ำมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ล่มบ่ได้หลายกะขอโทษขออภัยเนาะถามบ่ได้ละเอียดปานใดดอกเพราะว่ามื้อหน้าจังมีโอกาสมาอัปเดตเอื้อยขึ้นใหม่อีกเทื่อนึงเนาะ สาววาสนาก็สิได้มาถ่ายทำถามเอื้อยขึ้นอีกเทื่อนึงถ้า FC อยากมาเด่นมาลมหรือว่ามาโอมาลมหรืออยากมาสร้างครอบครัวกับเพิ่นก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันเพิ่นก็เป็นคนผู้จบผู้งามผู้น้อยเลี้ยงลูกคนเดียวสองคนเนาะลูกเพิ่นก็เนาะลูกยิ่งลูกชายพ่อแม่พี่น้องเลย ก็มีห้านค้าก็ถือว่าใหญ่เติบเนาะเพิ่นสร้างไว้กับสามีที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะเพิ่นก็ได้พอได้ขาย ค้าขายเป็นแม่ค้าเนาะเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆบรรยากาศก็ดีดีลูกค้าก็หลายเข้ามาเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำทีบ่ได้ดมสะดวกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสกสิมาค่ำกสิขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนเนาะบัดนี้เนาะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บ่สุขุสุคนหั่นแหละเนาะสาวาสนาก็ขอโทษขออภัยก็ขอบุญขอบคุณ FC สาวาสนาเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบเนาะถ้าสนใจจะมาเด่นสงกรานต์ปีใหม่ค่ะอยากมาหาเอื้อยขึ้นก็มาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวาสนาก็พามาได้เพราะว่า มากินเบียร์ลาวก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบรรยากาศก็ดีดีเนาะแม่น้ำทางนี้เนาะแม่น้ำก็คือว่าใหญ่ไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดมักดื่มดอกว่าผู้ใดบ่มักดื่มกะ บ่ดื่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ อวยพรให้ FC สาวาสให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนหั่นแหละเนาะโดยสาวาสก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจะได้เดินทางกลับบ้านก็เพราะว่าเวลานี่ก็คือว่าค่ำมืดพอสมควรแหละเนาะ ลูกค้าเพิ่นกำลังมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกค้าหลายเนาะ อยากได้คนมาขายเครื่องคอยซอยขึ้นอยู่ขึ้นว่าเนาะเจ็บแบบนี้แหละขายผู้เดียวมนอยู่จักเฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายลูกเต้า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกขึ้นอีกเนาะ โดยจะได้ร่ำลาไว้ซ้ำนี้แหละจะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี